ดีจ้า ช่องเอพาแซ่บพาทำเด้อจ้า เอจะพามาเบิงกุ้งนึ่งใบโหระพาจ้ะ หอมๆ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ จ้ะ ใส่ใบโหระพาหอมๆ พี่น้อง เป็นตาแซ่บคักบ่จ้า กุ้งโตบ่ใหญ่หลายจ้า เอาเป็นปานกลางเด้อจ้า กุ้งปานกลาง โอ้ย แกะเปลือกหอมห่วยๆ ใบโหระพาซึมเข้าไปในเนื้อกุ้งจ้าพี่น้อง ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ เค็มๆ จ้า ของแซ่บเลยจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดกันเลยจ้า น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ จ้า หอมบักนาวจ้า มื้อนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า